Down the area, evacuating buildings.
3 2
So
ผมตัดเข้ามาข่าวด่วนนะครับ CNN กำลังรายงานว่ามีระเบิดที่ถูกส่งไปทางไปรษณีย์ไปที่บ้านของฮิลลารีคลินตันที่นิวยอร์กและบ้านหรือที่ทำงานของโอบามาอดีตประธานาธิบดี2 วันหลังจากที่จอร์จ ซอรอส พ่อมดการเงินสหรัฐก็ได้รับซองไปรษณีย์ที่มีระเบิดอย่างนี้เช่นเดียวกันไม่แต่เท่านั้นนะครับ CNN เองบอกว่า ตอนนี้โดน สงสัยว่ามีระเบิดส่งไปที่ทำงานของ CNN และได้มีการอพยพพนักงาน CNN ออกมาจากตึกที่ทำงาน บอกเลยครับว่า CNN Bureau ที่นิวยอร์กสำนักงาน CNN ที่นิวยอร์กเนี่ยตอนนี้อพยพ คนพนักงานออกจากตึกห้องข่าวที่ทำงานเพราะว่าได้รับไปรษณีย์ซองไปรษณีย์กล่องไปรษณีย์คล้ายๆกับที่ส่งไปบ้านโอบามาและบ้านของ ฮิลลารีกับบิลคลินตันด้วย มันยุ่งขนาดนี้เลยครับ มันยุ่งถึงขนาดที่ว่าตอนนี้มีการส่งระเบิดไปทางไปรษณีย์เนี่ยที่บ้านของคนดังอดีตประธานาธิบดี2 คน คือคลินตัน และโอบามา บ้านของฮิลลารีและบิลคลินตันนั้นอยู่ชัปกัวครับอยู่ห่างจาก นิวยอร์กซิตี้ไปทางเหนือประมาณ65 กิโลเมตรส่วนบ้านของโอบามาทั้งบิลทั้ง เชลซีและทั้งบารักโอบามานั้นอยู่ในวอชิงตันข่าวแรกบอกว่า ระเบิด ที่ใส่ซองเนี่ยส่งไปที่ทำงานของโอบามา แต่ข่าวตอนหลังมาแก้ว่าเป็นที่บ้านด้วยแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าทำไม CNN สำนักข่าว CNN จึงโดนด้วยครับ สำนักข่าว CNN กับโอบามากับคลินตัน มันมีอะไร หรือจอร์จ ซอรอสด้วยเนี่ยมันมีอะไรที่คล้ายกันไหมผมพอจะวิเคราะห์ได้ครับ ว่า ใครก็ตามแต่ที่ทำอย่างนี้เนี่ยต้องการที่จะบอกว่าพวกเขาไม่ชอบเดโมแครตและไม่ชอบสื่อที่ต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์จะรู้เรื่องอะไรหรือไม่อย่างไรผมต้องคอยติดตาม Twitter ของโดนัลด์ทรัมป์แหละแต่ว่ามันชัดเจนครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา CNN รายงานเรื่องตัวเองเลยนะครับบอกว่า New York Police Department ตำรวจนิวยอร์กกำลังสอบสวนแพ็กเกจทางไปรษณีย์เนี่ยที่ส่งไปที่บ้านคลินตันและโอบามาขณะเดียวกัน CNN Bureau in New York City evacuated เพราะว่าได้รับ ซองไปรษณีย์ถุงไปรษณีย์ที่สงสัยว่ามีระเบิดอยู่เหมือนกัน สำนักงานข่าวของ CNN ที่นิวยอร์ก อยู่กลางเมืองนิวยอร์กเลยครับ และอยู่ในตึกที่ตระหง่านสง่างามใครที่ไปนิวยอร์กซิตี้ก็จะเห็นมีไฟของสำนัก CNN อยู่กลางเมือง ย้ายคนอพยพคนต้องหนี กันจ้าละหวั่นพอสมควรนะครับ นี่ครับ นักข่าวเขาเนี่ยออกมาข้างนอกนะครับ ปิดที่ทำงานนี่ครับกำลังให้ดู
Know of are outside right now. Everyone is safe.
ป๊อปปี้ฮาโลนี่เป็นพิธีกรข่าว
Jim was just
มายืนอยู่ข้างนอก
I believe, Jim.
Strategic response group. They are team that responds to situations like this. They're very quick. They get there within minutes or seconds.
มันเหมือนกับเป็น
Maybe five terrorism.
เหตุการณ์ วุ่นวายในโลกที่3เลยนะครับอยู่ดีๆเนี่ยพิธีกรข่าวมายืนอยู่กลางถนนของ CNN นะครับบอกว่าเราถูก อพยพสั่งการให้อพยพลงมาข้างล่างเพราะกลัวว่า จะมีระเบิดส่งมาทางไปรษณีย์เข้าไปถึงที่ CNN ที่นิวยอร์ก
And to catch our viewers up, about just a few 10 minutes ago, we heard the fire alarm go off while we were anchoring the show, reporting on these explosive devices, suspicious packages delivered to the former president's home of Hillary Clinton.
บอกว่า10 นาทีก่อนหน้านี้เนี่ย
And minutes later, we were
CNN ยังรายงานข่าวเลยว่าเจอ
evacuated immediately.
ไปรษณีย์ที่สงสัยมีระเบิดส่งไปบ้านโอบามาส่งไปบ้านของบิลคลินตัน หลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจของนิวยอร์กก็บอกว่ามีนะครับสงสัยว่าส่งซองที่เป็นระเบิดมาที่ CNN สำนักข่าว CNN ด้วย นี่ครับภาพ CNN เองรายงานตัวเองเลยครับและพิธีกรต้องลงมารายงานกลางถนนใช้โทรศัพท์รายงานเข้าไปออกอากาศอีกจุดหนึ่งของ CNN CNN นี่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่แอตแลนตาจอร์เจีย
Now this is in Midtown.
ซึ่งยังออกอากาศอยู่แต่ว่าห้องข่าวเขาเนี่ยที่อยู่ที่นิวยอร์กตอนนี้เนี่ยพิธีกรนักข่าวต้องลงมารายงานกลางถนนที่นิวยอร์กแล้วครับเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆว่าณบัดนี้สหรัฐอเมริกากลายเป็นเมืองอะไรไปแล้วครับ ผมก็มานั่งดูวิเคราะห์ว่าเอ๊ะคนที่ทำเนี่ยต้องการจะสื่ออะไร ชัดเจนครับว่าเขาต้องการสื่อว่าเขาต้องการที่จะข่มขู่คุกคามคนที่ไม่ชอบโดนัลด์ทรัมป์ โอบามาก็เพิ่งออกมาวิจารณ์ไปหาเสียงให้กับพรรคเดโมแครต ไปหาเสียงแล้วก็บอกให้ประชาชนออกมาต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์ ฮิลลารีก็ออกมาหาเสียงต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์ CNN นั้น ทุกคนก็ทราบว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ชอบ CNN เลย ไม่ชอบ CNN เพราะว่าบอกว่า CNN เป็นสื่อฝ่ายซ้ายฝ่ายเดโมแครต จงใจที่จะต่อต้าน โดนัลด์ทรัมป์ตลอดเวลา ดังนั้นการที่มีไปรษณีย์ส่งไป บ้าน โอบามาบ้านบิลคลินตันฮิลลารีคลินตันและ CNN ส่งความหมายสัญญาณชัดเจนครับว่าต้องการจะข่มขู่ ต้องการที่จะบอกว่าฉันหรือพวกฉันไม่ชอบคุณเพราะคุณไม่ชอบโดนัลด์ทรัมป์ มันก็กลายเป็นการเผชิญหน้าที่เริ่มจะมีการใช้วิธีข่มขู่คุกคามระเบิด ส่งไปถึงบ้านอดีตประธานาธิบดี2คนเลยนะครับเหลือเชื่อไหมครับ นี่ภาพที่เห็นคือ CNN เองรายงานเกี่ยวกับปัญหาของตัวเองครับ Time Warner Center CNN นิวยอร์ก อพยพคนออกมาเพราะมีแพ็กเกจไปรษณีย์ที่น่าสงสัย Time Warner Center ที่นิวยอร์ก และ CNN นิวยอร์ก Time Warner นี่ก็เป็น แน่นอนสื่อเช่นเดียวกัน
Renee, are you still with us? Can you hear us?
และก็เป็น
We are
เจ้าของ CNN ด้วย
guys for kind of laying the land here.
นี่คือพิธีกรที่อยู่ที่ห้องส่ง อีกจุดหนึ่งที่ไม่ใช่นิวยอร์กรายงานให้นักข่าวของ CNN พิธีกร CNN เนี่ยลงมาหนีออกมาจากตึกที่ทำการที่นิวยอร์กมารายงานผ่านโทรศัพท์มือถืออย่างนี้ครับเราไม่เคยเห็นภาพเช่นนี้มาก่อนในวงการการเมืองและวงการสื่อของสหรัฐอเมริกานะครับเหลือเชื่อจริงๆครับ ดังนั้นผมจะต้องถ่ายทอดสด CNN ให้ท่านดูว่า CNN เองเนี่ยเจอกับอะไรบ้าง
Information
และนี่ก็คือพิธีกรทอม
in multiple places.
ซึ่ง โด่งดังและมาประจำการ
Package, a very suspicious package. Looking at live pictures coming in from New York City, the Time Warner Center, the headquarters of CNN in New York City. You're looking at Poppy Harlow and Jim Sciutto. They, together with all of our colleagues at CNN in New York City, they've been evacuated from the Time Warner Center. Others have been.
Time Warner Center เนี่ยคือที่ตั้งของ CNN ที่นิวยอร์ก และรายงานล่าสุดก็คือว่าให้คนทั้งหมดที่ทำงานอยู่ใน CNN Center ที่นิวยอร์กเนี่ย ปิดที่ทำการหนีลงมาเพราะว่าอาจจะมีระเบิดตูมตามขึ้นมาได้ฉะนั้น CNN ทั้งหมดก็มาอยู่กลางถนนเลยครับกลางถนนนิวยอร์กนี่เลยครับ เหลือเชื่อจริงๆ
The entrance, and as you can hear behind us, Wolf, this is another
นี่ดูและก็เป็นเนื่องจากเห็นไหมว่าภาพค่อนข้างจะเคลื่อนไหวเพราะว่า CNN นั้นเนี่ยตั้งตัวไม่ทันครับฉะนั้นก็ช่างภาพของ CNN ก็ต้องลงมาวิ่งอยู่กลางถนนแล้วก็พยายามถ่ายทอดสดด้วยกล้อง มือถือนี่แหละครับจะสังเกตไหมครับว่า CNN เองยังตั้งตัวที่จะรายงานข่าวตัวเองไม่ได้เลย นี่ตำรวจของนิวยอร์กก็มาอยู่รอบๆบริเวณ ที่ CNN เนี่ยออกมานี่ก็เห็นไหมครับตำรวจนิวยอร์กมากันท่าทางค่อนข้างจะตื่นตระหนกพอสมควรนะครับ
So leave anything to chance. They want to.
ผมตัดเข้ามา Suthichai Live มีหน้าที่รายงานเรื่องด่วนไลฟ์จริงๆครับ
And we want to follow their judgment here. Poppy, I'm gonna hand the phone to Poppy so she.
และนี่ก็คือจอของ CNN ที่ผมรายงานตัดเข้ามาให้ดูนะครับ
In a moment, I want
เอาละครับผมจะ
to get but like
ตัด
WikiLeaks are suggesting.
กลับไปในภาวะปกติก่อนมีอะไรด่วนติดตามนะครับผมจะตัดเข้ามาใน Suthichai Live ให้ได้ชมกันเรื่องนี้ไม่ปกติเลยครับเรื่องในอเมริกาวันนี้ที่มีการส่งระเบิดไปที่ต่างๆบ้านโอบามาบ้านคลินตันและ CNN และสงสัยว่าจะส่งไปที่ไหนอีกเดี๋ยวก็คงจะรู้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
Here in Washington, D.C., former President Clinton, Hillary Clinton's residence.